สวัสดีครับ พบกับต่ายหมากฮอสครับ ก็คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปชมการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ซึ่งจัดโดยแอปหมากฮอสขั้นเทพ ไปชมกันเลยครับ เซียนโดบินเดินก่อน ดีโอเป็นฝ่ายเดิน ทีหลัง ก็เล่นกันสี่กระดานนะครับ เกมใช้เวลาเร็วหนึ่งนาทีบวกหนึ่งวินาที ตรงนี้ ฝ่ายเซียนโรบิน โดบินครับ เปิด เป็นมาตรฐาน แต้มมังกรหยก ต่อเข้าไปครับ กินออกไปยี่สิบตรงนี้เป็นแต้มมังกรหยก สองนะครับ เซียนนีโอก็ ตั้งรับได้ดี ตรงนี้ก็มาเข้าแต้มหัวมังกร ไล่กิน หลบ ตรงนี้เซียนลีโอ เดินหนึ่งมาห้า เซียนโดบิน ใช้เวลาคิดพอสมควรนะครับจังหวะนี้ ตัดสินใจเดิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ตัวนี้ดีนะครับ ทำให้เซียนลีโอ ทำอะไรไม่ได้ ตัดสินใจ ไล่กิน กระดานที่หนึ่งก็เสมอกันไป ไปชมต่อกระดานที่สองเลยครับ เซียนลีโอเดินก่อน ตรงนี้เซียนลีโอเปิดเป็นทรงหมากแปลกๆนะครับย่อ ก็น่าจะอาศัย การเล่นแปลกๆ เพื่อ ให้เซียนโดบินใช้เวลาคิดนะครับ เกมเร็วๆแบบนี้ คิดนานๆก็มีโอกาสพลาดได้ ตรงจุดนี้ขอโทษนะครับเซียน โดบินเดินตัวนี้ก่อนครับห้ามาเก้า แล้วค่อยออกเจ็ด มาสิบ ออกข้างครับ ก็มาเข้ารูป จิ้งจกก่อนกับมาตรฐานหลัง เซียนโดบิน ตั้งรับได้ดีครับ ตรงนี้เซียนโดบินตัดสินใจต่อลงไปครับ ไล่กิน ตัดสินใจแลกคนละตัวครับ ตอนนี้ทางของเซียนโดบิน ดูค่อนข้างได้เปรียบ เพราะเซียนลีโอเข้าฮอตได้ตาเดียว จังหวะนี้เซียนโดบิน เอาฮอตมา ยี่สิบสาม ค่อนข้างเป็นรองนะครับหมากคว่ำ ตรงนี้เซียนลีโอ ตัดสินใจเอาฮอตมากด นะครับ ตรงนี้ทำให้เสียเปรียบนะครับเพราะว่าโดน กดกินฟรี เซียนลีโอตัดสินใจ สวนตัวนี้ครับ จังหวะนี้เซียนโดบินเลือกที่จะกินไปตัวนี้ ทำให้ความได้เปรียบหมดไป แต่นะครับ พอมาถึงจังหวะนี้ เซียนลีโอ เวลาหมด เลยแพ้ไป ย้อนไปดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับจังหวะสวน ตรงนี้ถ้าเอา สิบสองกิน ถ้าเอาสิบสองกินนะครับ ไล่กิน เอาฮอตมาไล่ ครับ ตรงนี้หมากหงายน่าจะชนะนะครับ หมาก แต่ว่าในเกมก็หมากหงายชนะครับชนะเวลาไป ไปดูกระดานที่สามครับ กระดานที่สามเซียนโดบินเป็นฝ่ายเดินก่อน เซียนลีโอเปิดเป็นหมากห้าแต้ม เซียนโดบินเปิดเป็นหมากมาตรฐาน ซีริโอเสี่ยงแล้วครับ เปิดเป็นรูปเสี่ยง หมาก กึ่งโจรอาจารย์สืบ ตัวนี้ถ้าใครเคย ได้ดูเซียนต้อง เล่นเดิมพัน ตัวนี้เซียนต้องใช้เล่นเดิมพันนะครับ แต่ก็เสมอได้นะครับเกือบไม่รอด ซีริโอเอามาใช้เสี่ยงนะครับ โดนนำไปก่อน ก็ต้องเสี่ยงกันละครับ ตรงนี้หมากคว่ำ เดินค่อนข้างลำบากแล้วครับ จังหวะนี้ เซียนโดบินตัดสินใจต่อ แย่แล้วนะครับ ตรงนี้ จะโดนกินฟรี ก็ เซียนลีโอนะครับ ใช้แต้มเสี่ยง เอาชนะไปได้ในกระดานนี้นะครับ กลับมาเสมอกันแล้วครับ ต้องไปตัดสินกระดานที่สี่ ไปชมกันต่อครับ เซียนลีโอเดินก่อน ทั้งคู่เปิดหมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เซียนโดบิน เดินเป็นหมากสามตัวเรียง ลีโอต่อ ตรงนี้เซียนลีโอ เล่นแต้มนี้ครับ ปูสามเบี้ยกลางกระดานเลยครับ ไล่กิน แทรกกินคนละตัว ทรงนี้หมากหงายดูค่อนข้างจะ เดินสบายกว่านะครับ จังหวะนี้เซียนลีโอใช้เวลา ตัดสินใจอยู่ พอสมควร ลังเลอยู่นะครับ สุดท้ายตัดสินใจเดินสามสิบสองมายี่สิบเจ็ด เซียนโดบินหกมาเก้าเตรียมไล่กิน ไล่กินหลบ จังหวะนี้ เซียนลีโอตัดสินใจเดินตัวนี้ครับ เซียน โดบิน ไล่กิน จังหวะนี้เซียนลีโอ ใช้เวลาคิดสักพักนะครับ เลือกไม่เลือกเดินไม่ถูกครับ สุดท้าย เวลาหมด แพ้เวลาไปอีกหนึ่งกระดาน ก็กลายเป็นเซียนโดบิน ชนะไป นะครับได้เข้ารอบ เข้าไปรอบชิงแชมป์ ตรงนี้มีทางแก้นะครับได้ทางเดียว ถ้าหลบ ถ้าปล่อยกินนี่ไม่ดีครับ โดนกินฟรี หลบ ก็ไม่ได้นะครับ ไปเข้าฮอต ตัวนี้ตัวเดียวครับ ถ้าเสมอกันก็น่าจะเล่นกันอีกยาว ย้อนไปดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ ตรงนี้ตัดสินใจเดินได้ถูกต้องนะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ถ้าเดินตัวนี้ น่าจะแพ้ครับ ครับ นี่นี่ก็โดนฟรี ก็เซียนโดบินใส่ความใจเย็นนะครับคอยตั้งรับ แล้วก็ชนะไป คลิปหน้าก็ จะเอามาให้ดูอีกคู่นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน ถ้าชอบ ก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ